สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 ทุกคน วิชาสังคมศึกษา ศาสนาและวัฒนธรรม หน่วยการเรียนรู้ที่ 3 หลักธรรมทางพระพุทธศาสนา วันนี้เราจะเรียนกันในเรื่อง การทำความดีของตนเอง บุคคลในครอบครัว และบุคคลในโรงเรียนตามหลักศาสนา ครูผู้สอนคุณครูกุสุมามีทัพค่ะ จุดประสงค์การเรียนรู้ 1. อธิบายการทำความดีของตนเอง บุคคลในครอบครัวและโรงเรียน ข้อที่ 2 เข้าใจการปฏิบัติตนในการทำความดีของตนเอง บุคคลในครอบครัวและโรงเรียน ข้อที่ 3 เห็นคุณค่าและความสำคัญในการทำความดีของตนเอง บุคคลในครอบครัวและโรงเรียน การทำความดีของตนเอง บุคคลในครอบครัว และบุคคลในโรงเรียนตามหลักศาสนา การปฏิบัติตามหลักธรรมคำสอนของพระพุทธศาสนานั้น จะส่งผลให้ทุกคนในสังคมอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุข เรามาดูกันนะคะว่าเราจะปฏิบัติตนเป็นคนดีได้อย่างไรบ้าง การกระทำความดีของตนเอง นักเรียนสามารถกระทำความดี โดยการนำหลักธรรมทางพระพุทธศาสนามาปฏิบัติในการดำเนินชีวิต เช่น รู้จักกตัญญูกตเวทีต่อบิดามารดา คุณครู อาจารย์ และก็มีความเมตตากรุณาต่อผู้อื่น การกระทำความดีของบุคคลในครอบครัว การทำความดีของบุคคลในครอบครัว จะทำให้ทุกคนในครอบครัวอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุข เช่น พ่อแม่เลี้ยงดูลูกให้ความรัก ความอบอุ่น และอบรมสั่งสอนเพื่อให้ลูกเป็นคนดี พ่อแม่เป็นผู้ที่มีความเสียสละ และทำความดีให้แก่ลูกโดยไม่หวังสิ่งตอบแทนใดๆ การกระทำความดีของบุคคลในโรงเรียน ครูอาจารย์ต้องมีความเมตตาต่อนักเรียน อบรมและสั่งสอนนักเรียนให้มีความรู้และเป็นคนดี ต้องมีความยุติธรรมในการปกครองนักเรียนและโรงเรียน มีความเสียสละ มีความซื่อสัตย์ และต้องวางตัวให้เหมาะสม เป็นต้น
นักเรียนมีความกตัญญูต่อครูอาจารย์ เชื่อฟังคำสั่งสอนของครูอาจารย์ มีความสามัคคีกับเพื่อนๆ และมีความขยันหมั่นเพียรในการศึกษาเล่าเรียนเป็นต้นค่ะ
การทำความดีตามหลักศาสนานั้น สามารถทำได้ตลอดเวลาค่ะ เราทุกคนจึงควรฝึกทำความดีนะคะ ให้เป็นนิสัยด้วยการคิดดี พูดดี และทำดี ซึ่งจะทำให้เรามีความสุขใจและก็ส่งผลให้เราทุกคนอยู่ร่วมกันในสังคมอย่างมีความสุข นอกจากนี้นะคะ เรายังสามารถจะเป็นแบบอย่างในการดำเนินชีวิตของบุคคลอื่นได้ค่ะ ถ้าเราเป็นคนดี เวลาทำแบบฝึกหัดทบทวนกันแล้วค่ะ หยิบหนังสือสังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรมเล่มนี้ขึ้นมานะคะ แล้วเปิดไปที่แบบฝึกหัดหน้า 55 56 ค่ะ เดี๋ยวคุณครูมีตัวอย่างคำตอบให้นักเรียนลองทำไปพร้อมกับคุณครูนะคะ ข้อที่ 1 นักเรียนสำรวจการทำความดีของตนเองที่เคยปฏิบัติแล้วตอบคำถามลงในแบบสำรวจ แบบสำรวจการทำความดี ข้อ 1 นักเรียนเคยทำความดีหรือไม่ แน่นอนค่ะ ทุกคนต้องเคยทำความดี ข้อ 2 นักเรียนทำความดีอย่างไร ในข้อนี้นักเรียนสามารถตอบความดีที่นักเรียนเคยทำได้นะคะ ส่วนตัวอย่างคำตอบของครูก็คือช่วยคุณครูถือของค่ะ ข้อที่ 3 เมื่อทำความดีแล้วนักเรียนรู้สึกอย่างไร 1. ภาคภูมิใจ 2. เฉยๆ 3. เสียใจ แน่นอนค่ะ เมื่อเราได้ทำความดีเราก็จะรู้สึกภาคภูมิใจ ต่อไปข้อที่ 2 ให้นักเรียนจำแนกการทำความดีทางกาย วาจา ใจ โดยการนำตัวอักษรหน้าข้อความที่กำหนดให้เติมลงในวงกลม ให้สัมพันธ์กับหัวข้อในตาราง กอไก่ เชื่อฟังคำสั่งสอนของพ่อแม่ เป็นการทำความดีทางกาย ขอไข่ พูดจาไพเราะสุภาพ เป็นการทำความดีทางวาจา คอควาย มีความปรารถนาดีต่อผู้อื่น เป็นการทำความดีทางใจค่ะ งองู พูดแต่ความจริง เป็นการทำความดีทางวาจา จอจาน มีความเมตตากรุณาต่อผู้อื่น เป็นการทำความดีทางกาย ฉอชิง มีความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ เป็นการทำความดีทางกายเหมือนกันค่ะ ชอช้าง พูดในสิ่งที่ดี มีประโยชน์ เป็นการทำความดีทางวาจา ซอโซ่ ไม่คิดร้ายต่อผู้อื่น เป็นการทำความดีทางใจ ข้อสุดท้าย ฌอกเฌอ คิดแต่สิ่งที่ดีมีประโยชน์ เป็นการทำความดีทางใจเหมือนกันค่ะ ตัวอย่างคำตอบหน้า 56 ข้อที่ 3 ให้นักเรียนบอกวิธีการทำความดีของตนเอง บุคคลในครอบครัว และบุคคลในโรงเรียน ลงในช่องว่างที่กำหนดให้ การทำความดีของตนเอง เชื่อฟังคำสั่งสอนของพ่อแม่ ครู อาจารย์ การทำความดีของบุคคลในครอบครัว พ่อแม่ให้ความรักและความอบอุ่นแก่ลูก การทำความดีของบุคคลในโรงเรียน ครูอบรมสั่งสอนศิษย์ให้มีความรู้ ข้อที่ 4 ให้นักเรียนยกตัวอย่างการทำความดีของตนเอง บุคคลในครอบครัว หรือบุคคลในโรงเรียนมาหนึ่งตัวอย่าง แล้วตอบคำถามลงในแบบบันทึก มาดูตัวอย่างคำตอบในแบบบันทึกการทำความดีที่น่าชื่นชมของคุณครูกันค่ะ 1. การทำความดีของ ตัวฉัน 2. ทำความดีโดย เก็บของได้และส่งคืนเจ้าของ 3. การทำความดีดังกล่าวส่งผลอย่างไร ผู้ทำของหายได้รับของคืน 4. นักเรียนรู้สึกอย่างไรกับการทำความดีดังกล่าว รู้สึกดีใจ ภาคภูมิใจในตัวเอง 5. ถ้าทุกคนในสังคมทำความดีจะส่งผลอย่างไร ทุกคนในสังคมอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุข ไม่เกิดปัญหาความขัดแย้ง หลังจากที่ดูคลิปวิดีโอและทำแบบฝึกหัดจบไปแล้ว นักเรียนอย่าลืมทบทวนบทเรียนด้วยนะคะ อ่านหนังสือเพิ่มเติมความรู้ แล้วก็ที่สำคัญดูแลสุขภาพของนักเรียนด้วย จนกว่าเราจะได้กลับมาโรงเรียนอีกครั้ง สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ